สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจมะเขือหำม้าครับ ตอนนี้เราแอบถ่ายเขาอยู่นะครับ เขายังไม่รู้ตัว เขายังไม่รู้ตัวครับ เขาตั้งใจจะทำคลิปไปลงช่อง YouTube เขานะครับ หรือว่าเขาก็จะรู้ตัวแล้วครับ สวัสดีครับ
ไม่
ตอนนี้แอบถ่ายเขาอยู่ครับ พูดดังก็ไม่ได้ครับ เขาบอกว่าเขาจะทำไก่อบปี๊บนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะได้กินไหมครับ
แล้วแต่นี่มันหนานะ
ตอนนี้
ห้ามมาฮู้
เอ็ก ครับเชิญมาพูดหน่อยตอนนี้เราแอบถ่าย
ครับผม ตอนนี้เราก็ มาแอบถ่ายนะผมของช่อง PKRT เอ้ยใช่ปะ
เอาแอบถ่ายแล้วผมก็อยู่นี่
PKRP นะครับ ตอนนี้พวกเราก็มาแอบถ่ายนะครับ เรามาเปิดโปง อะไรนะครับ ไก่
ไก่ใต้มหาสมุทรเหรอ
ใต้น้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าวันนี้จะได้กินไหม
คือตอนนี้อ๋อคือน้ำนี่อัดเต็มที่แล้ว
ครับผม ครับผม
น้ำนี่อัดสนามเต็มที่
ใช่ครับผม
ไก่อะไรนะ
ไก่ใต้น้ำครับผม ก็คือเอาน้ำลงสนามไว้แล้วครับ อีกสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
เขาก็น่าจะเอาไก่เราไปลอยน้ำนะครับ
ต้องรอดูนะช่องอะไรนะช่อง PKR
ช่อ PKRP นะครับ
PKRP
ครับผม เรามาเปิดโปงของช่อง PKRP
แต่ของเรา
ช่วงนี้ราคาหมูขึ้นไก่ขึ้นอาหารทะเลขึ้นต้องระวัง
<coughs> ไม่ของเรายังไม่ให้เขารู้ตัวนะพี่
ใช่ครับผม
เขายังไม่รู้ตัว
ใช่ครับ ตอนนี้เรามาแอบถ่าย
แต่
ไก่อบฟางได้กินหรือเปล่า
ถ้าอยากดู แต่ถ้า
ไม่รู้ครับผม ว่าไงครับของเราช่องวูฟเนาะช่องวูฟเรา
ช่องบุ๊คครับ
ช่องวูฟกับช่องยามแรงวันนี้เรามา
ช่อง นี้ไม่แจมเหรอช่องวูฟก็แจมเลย
แอบ ช่องวูฟรอมากินครับผมรอมากิน
กับยามแรงชาแนลครับ
ลอง
ใช่ครับผม
ลองชิมครับ
วันนี้
ช่องวูฟนี่รอมากินนะครับ
ช่องวูฟ
มันจะกินได้จริงๆไหมอย่างเงี้ยนะ
จะเป็นเซียนเอกแล้วครับช่องวูฟ
แอบซุ่มอยู่เนี่ยตอนนี้เราแอบซุ่มเพราะมันยังไม่รู้ตัว
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นขยะที่เราเก็บจากงานเมื่อวาน <laughs> งานเมื่อวานก็
ครับผม
สนุกสนานกันเต็มที่นะครับ
ครับผมแล้วรู้สึกว่าไก่เขานี่น่าจะไปขโมยข้างบ้านมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใครที่ ไม่ทำให้พอก็ เดิมทีมันเป็นไก่อบฟางมันต้องใช้เมื่อกี้ผมก็สุมไฟให้เขาแล้วนะเขาไม่เอาแล้ว
<laughs> ที่เมื่อกี้ใช่ไหมที่สุมไฟเมื่อกี้ใช่ไหม
เนี่ยใครอยากไปเป็นลูกเขยคิดหนักหน่อยนะแม่บุญมาจุดไฟยังไม่ติดเลยครับ
ครับผม
ลูกชายครูบุญมา เครียดจริงๆแต่ละคน มันนอนฝันอะไรนะพี่อะไรไปเข้าฝันพวกมันเหรอ
ส่วนใหญ่เห็นได้ยินข่าวว่าหลายคนฝันละเมอ security อยู่นะ
เลอะ security อยู่นะยังหลอนอยู่ใช่ไหม
ครับผม ยังหลอนนะฮะ
เมื่อวานนี้ฉุกละหุกจริงๆนะครับ
ครับผม
คืองานเนี่ยทุกอย่างมันเป็นหน้างานหมดเลย
ใช่ครับ
ทุกอย่างเป็นหน้างานใครที่ไม่ได้ติดตามนี่ไปดูที่เพจเอกพลนะ
ครับผม
เพจเอกพลกับช่องยำเลย
รับรองครับงานนี้แบบดูแบบจุใจแล้วผม2 ชั่วโมงกว่าใช่ไหมต่อ
โอ้เกือบ10 ชั่วโมงพี่เอกผมไปนับดูอะ เฉพาะในเพจ6 ชั่วโมงเนาะในช่องยามแลงอีก3
ครับผม
ชั่วโมงกว่า
ครับผม
รวมๆกัน9 ชั่วโมงเลยครับยืนไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ย คนดูก็ดูนะครับคนดูเขาก็เกาะติดแน่นเลย
ครับผม
ติดแน่น <laughs> จนเลิกเลยครับ พี่ดอมโอ้พี่ดอมหายไปไหนไม่รู้เนาะอยู่เชียงใหม่เนาะ
อยู่เชียงใหม่ครับผมครับผมเราต้องถามนะครับพงษ์วชิด้วยครับผม
อยู่เชียงใหม่นะ ครับ
เขาน่าจะรู้นะฮะ
ขนาดเขาอยู่ด้วยกันเขายังไม่เห็นกันเลยแล้วเราอยู่นี่เราจะไปเห็นได้ไง
นั่นแหละครับผมขณะเขาอยู่หอเดียวกันเนี่ย
บางวันยังไม่เห็นกันเลย
ครับผม
อยู่โรงเรียนเดียวกันแต่อยู่คนละหอ
ครับผม
เขาอยู่คนละ เนี่ยตอนนี้
ไฟเขาเริ่มติดนะครับไฟเขาเริ่มติดแล้ว
ครับตอน นี้คือถ่ายคลิปเตรียมลงคอนเทนต์
ครับผมอันนั้นเขาทำเป็นคอนเทนต์นะครับเขากำลังถ่ายทำคลิปส่วนเราคือมาเปิดโปงนะครับ
เราชอบ คือพวกผมอะผมกับโค้ชเอกอะเป็นคนที่ไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไงชอบอะไรก็สดๆเตรียมงานก็เตรียมงานสดๆเลยหน้างานนี่คือถ้าเตรียมกันแล้วมันรู้กันไว้ก่อนมันจะไม่สนุกไง
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
เมื่อวานนี่ผ่านไปด้วยดีนะปกตินี่โอ้โหเหมือนจับปูใส่กระด้งนะทุกปีนะ
ครับผม
ปีนี้นี่เรามีบ่อสังหารไว้นี่เนี่ยเพิ่ง
เริ่มสงบเสงี่ยมนะฮะ
เอาตากไว้อยู่เนี่ยบ่อสังหารต้องเก็บไว้ดีๆอยู่ โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะถ้าไม่มีโควิดนะถ้า FC เอกพลมาเที่ยวนี่ต้องจับลงเลยต้องเตรียมชุดมาด้วยแหละ
ต้องโดนหมดนะครับผม FC ก็โดนนะครับ
โดนช่อง
โดนบอกสังหารนะฮะ
บ่อสังหารนะ
บอกสังหารครับ
ถ้าบอกว่าสงกรานต์มีอะไรมีเราอาจจะมาเตะบอลช่วงสงกรานต์กันที่สนามเราอีกบ่อสังหารอีกก็ได้นะเล่นน้ำด้วยเตะบอลด้วยอย่างนี้นะ
ครับผม
พอได้เข็มมาแล้วก็ไฟก็เริ่มติดแล้วพี่
<laughs>
ไอ้เข็มไม่เป็นคนมีไฟนะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับคนมีไฟครับผม
ตอนนี้เราแอบดูอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งเอะไปนะครับเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวนะ ผมอยากดูหน้าตาไก่เขาจริงๆพี่
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ
แต่พวกนี้อยู่ด้วยกันสี่คนนี้ไม่ต้องห่วงนะพี่เอกผ่านสมรภูมิสงครามรบมาหมดแล้ว
ครับ
สี่คน สี่คนนี้ไม่ต้องกังวลนะไอ้พวกนี้
เฮ้ยยังเหลือเจ้าเข็มครับเหลือเจ้าเข็ม
โอ้ไอ้นี่ถ้ามันติดมันติดนานแล้ว ไอ้พวกนี้มันผ่านถ้าเป็นสมัยสงครามรบเวียดนามก็พวกมันผ่านมาหมดแล้ว
อันนี้คือแบบวิชาการก็มานะครับผม
โอ้ มันเด็ก เมื่อวานม่วนขนาดไหนเนี่ยผู้ใหญ่ก็ม่วนนะเมืองพัทยาก็บอกสนุกเมืองพัทยาไม่เข้ามาทักทายเลยเมื่อวานน่ะนึกว่าหายไปไหนนะ
ครับผม อ๋อครับผม
แอบดูอยู่
ไม่ใช่ครับเสียงตังครับ
หรือว่าพี่ <laughs> รันก็ไม่อยู่นะไม่โผล่หูมาเลยนะเมื่อวาน
<laughs> แม่ครับพี่รันก็กลัวถ้ากลัวเข้ามาส่องปุ๊บคือเสียตังค์เพิ่มครับผม
เดินแย่ให้เสียตังค์เลย เสียก็คุ้มแบบนี่แหละมันก็ไม่ไปไหนพี่มันก็อยู่นี่แหละ
ครับผม
ถ้าเหมือนงานก็เขาเรียกวันนี้วันล้างผามใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้ล้างผามครับ
เนี่ยล้างทำคนนี้ล้างถ้วยล้างชามแม่บ้านมาช่วยกันหม้อเมื่อเก็
ยำ ใช่ครับผม ต้องมีนะครับล้างผามนะครับ
บทำความสะอาดนะครับ นะ นี่ดู เนี่ย ตอนนี้มันพวกมันยังคิดหนักกันอยู่พี่ไฟติดแล้วมันจะทำยังไงต่อ ดูดิ
ขนาด
บุญรัตน์
ขนาดคนจะทำคอนเทนต์นะครับผมยังคิดไม่ออกแล้วว่าจะทำอะไรต่อนะครับ
เอ้ผมว่านี่น่าจะล้านซับนะคลิปนี้เพราะเรามาเปิดโปงแล้วเนี่ยเขาก็รู้กันหมดที่พี่อย่างเงี้ย คนดูนี่รู้กันหมดเลยไม่ตื่นเต้นเลยสิ
อันนี้เป็นเราเป็นการเปิดโป
ใช่
งที่เขาทำคอนเทนต์ใช่ไหม
คือเราอยากบอกว่าเราเป็นคนไม่มีพิษภัยกับใครไม่มีความลับอะไรกับใครมีอะไรก็อยากเปิดเผยหมด ถึง <laughs> พวกมันนี่ต้องอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอย่างเงี้ย
ครับผม
โอ้บอก
ส่วนเราคือมาเปิดโปงเลย
เราก็เลย เปิดโปง
ก็วันนี้ครับ ช่องยามแลงกับช่องบุ๊มสมัครเล่นนะครับจับมือกันนะผมเพื่อมาเปิดโปงช่อง P.K.R.P นะครับผม
เนี่ย มันบอกไม่กันเนี่ยนี่ดูครับพี่จะได้กิน ไม่เว้ยผมนี่
ครับผม
ผมบอกว่าถ้ามันสุกนี่ผมขามกินถึงกระดูกขามกินดิบ
สรุปคือมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ได้กินใช่ไหม
โอ้ ผมขามกินเล็บกินถึงเล็บตีนไก่นั่นนะผมกิน
เลียตีนเอาเลย
เอาหมดอะหงอนมันก็กินอะผมจะกินแค่หงอนกับเล็บตีนมันเองถ้ามันสุกแล้วมันได้กินนะ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นนะครับ ไอ้งอนมันเนี่ยยังเขายังเอาหาไม่เจอ
หงอนกับหัวมันหายใช่ไหม
หัวหาย
ไม่ถ้ามันสุกนี่ผมเนี่ย
เห็นไหมครับ เมื่อกี้ไฟลุกนะครับ
ตอนนี้
มันแค่เป็นไฟหลอกๆตอนนี้ไฟดับอีกแล้วครับผม
อ้าวนี่ ใส่แล้วเอามันไก่ใส่ในขวดไปแล้ว
เอาไก่แล้วครับไก่เริ่มยัดแล้วผม
มันนึกว่า มันนึกว่ามันเป็นช่องอะไรนะที่เขาทำไก่อบปี๊บแล้ว
นั่นไง
เอาดิ อันนี้สาวๆแม่ๆคนไหนจะเอาไปเป็นลูกเขยก็ต้องคิดหนักกันหน่อยนะครับ
พิจารณาด้วยนะครับผม
ไม่ต้องคิดหนักแล้วทำอาหารเป็นนี่เห็นนะได้
ครับผม ทำอาหารเป็นนะครับผม
ตอนนี้เขาก็เนี่ยครับถ่ายละเขาถ่ายแล้วเขาถ่ายละนี่เขาถ่ายแล้วนี่เขาถ่ายละ
ครับผมเขาเริ่มถ่ายครับเริ่มถ่ายแล้ว
เขาถ่ายแล้ว
ครับผมเนี่ยี่
น เราต้องชื่
เรามาดูนะมุมนี้นะผมเนี่ย
นชมนะแม่ๆต้องชื่นชมในความพยายามของเขานะ
ใช่ครับผม
สปอนเซอร์ไม่เข้าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวแม่ๆอัดฉีดให้ วันนี้เสียบุญรัตน์น่าจะหมดหลายร้อยอยู่ผมดูทรงนี่ไป
สงสัยวันนี้เสียบุญรัตน์ครับน่าทุ่มเต็มที่นะครับผม
ครับ ไอที่ไปแมคโครกันเนี่ยผมว่าคนควักนี่น่าจะเป็นเสียบุญรัตน์วะ
ใช่ครับ
เพราะไอ้ปอนกับไอ้ปื้มนี่ออกบ้านมาก็ไม่เงินไม่ติดกระเป๋าสักบาทเลย
ใช่ครับผม
ไปถามไอ้เขียมยิงแล้วใหญ่เลย
เงินไม่เข้าสักบาท
รถมันยังยางรั่วจอด
ครับตอนนี้เขาจะเอาไก่ลงนะครับ
รถมันยังยางรั่วยังจอดไว้นั่นอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนเลยเขียม
นะครับไก่เริ่มจะเอาลงนะผม
แต่นี่ ผมบอกแล้วผมเนี่ย
นะครับเขาบอกว่ามีการบอกว่าอะไรไม่ไหม้ด้วยนะครับ
ผมเล็งกินหงอนมันอะ ถ้ามันสนุกนะที่
งอนมันหายครับตอนนี้
เอาเลย เอาละยังนี่เขายังน่าจะเป็นวิชาลูกเสือที่เขาเรียนมากันนะ
ใช่ครับผมแล้วไอ้ถ้วยนั่นเข้ามาทำไมครับนั่น เอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว
ก็บอกไปแล้วแม่บุญมาทีมนี้ตั้งแต่โค้ชยันเด็กไม่มีการเตรียมอะไรสักอย่างสุ่มล่วงหน้าอย่างเดียวครับแม่ ล่วงหน้าดิบอย่างเดียว อยากไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่ครับไม่มีการวางแผนนะฮะ
เพราะว่าเขาเคยบอกไว้นะครับแผนที่ดีที่สุดนะครับคือแผนที่ไม่ได้วางแผน
เอาละ นั่นแน่
ถ้าเกิดเราวางแผนแล้วมันอาจจะมีคลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องไม่วางแผนนะครับเราสุ่มดิบเลยครับผม
ใช่ ครับ
นี่ครับตอนนี้เขาเลยเริ่มเอาถ้วยวางครับ
นี่ถ่ายแล้วถ่ายถ้วย
ถ่ายครับเริ่มถ่ายคลิปแล้วครับ
เอ๊ะถ้วยอย่างนี้ก็วางไฟได้เหรอพี่เอก
ไม่รู้ครับผมว่ามันไหม้แน่ๆครับเอาครับไก่ครับไก่ครับมาแล้ว
แล้วน้ำ แล้วคิดว่าน้ำแค่นี้มันจะไม่แห้งเหรอพี่เอกในน้ำในถ้วย
ก็นั่นแหละครับแล้วไม่ครับ
ผมว่าล้มนะผมว่าล้มนะ
ไอ้ ลงครับล้มแน่
ล้ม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 ผมว่าล้มนะ
ไม่ผมว่านะแล้วก็ไฟแค่นี้ไม่น่าจะพอด้วยแล้ว
ไม่เขาของเขาเนี่ยมันวางกับดินแล้วเขาเอาดินล็อกไว้พี่เอกอันนี้นี่มันมาวางบนเตาอย่างนี้มันจะไม่ล้มเหรอ
ครับผม <laughs> ไม่น่าจะเหลือครับผมว่าเห็นไหมครับเห็นไหมขนาดปิ๊บยังต่ำกว่าไก่
ว่า มันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่พวกผมไป ไก่อบฟางอ่ะที่ริมน้ำสายน่ะพี่เอกตอนนั้นพี่เอกเขายังดี
ครับผม
ก็ข้ามไปนะไปได้ไก่ตัวหนึ่ง
ครับผม
แล้วเห็นเฟืองชาวนาเขาอะเขาเอากองไว้เบิ่มเลยนะ
ครับ
ก็ไปเอามาด้วยความเป็นเด็กเนาะ
ครับ
เอาเนี่ยปี๊บเอาไก่แล้วก็อบไว้เอาปี๊บคุมแล้วเฟืองนี่แบบยิ่งใสยิ่งมันออกไฟลุกปุ้มปุ้ม
ครับผม สุดท้ายเป็นไงฮะ
เปิดมาดำพิษ เหลือแต่ขี้คอ ขี้คอมันนี่ว่าไก่ไม่มีที่กินเลย
ไม่มีเลยเยอะ
คือมันเป็นถ่านเลยล้วน
เออเป็นอ๋อคือดำดำเมี่ยมเลย
ดำเมี่ยมแล้วจับแล้วก็ยุ่ยเลยอ่ะโอ้เปิดออกมานี่ฮาตึมอ่ะคือตอนเผานี่บอกเลย มึงไม่ได้กินไอ้นี่ไม่ได้กินไอ้นี่ไม่ได้กินอย่างนี้นะชี้นะเด็กก็เต็มอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
เปิดมาไม่ได้กินสักคน ส่วนไอ้หมอนั่นก็เตรียมกินอย่างเดียวมันจะกินที่ไหนครับ
ครับผม ช่องวูครับวันนี้ช่องวูมาแจมสองคนนะครับผม
เอาถ้าคนได้กินถ้าคนได้กินคุณจะกินตรงไหนของมันก่อน
จะกินตัวไหนถ้าจะกินถ้ากินได้เอางี้ดีกว่า ถ้า
ปีกครับ
กินปีก
ปีก โอ้ยผมว่าปีกมันน่าจะไหม้กว่าชาวบ้านแล้วนะครับ
แต่
ปีกมันเปราะบางด้วยดูดิ
กินตีนไก่อะพี่
ตีนไก่ตีนไก่เขาก็นู่นนู่นตีนไก่เขาอยู่ในเคียงอยู่เลยเขายังไม่มา
อันนี้นี่มันไม่เห็นพวกเรานะเพราะเราใช้วิชากำบังกายอยู่นะ
ข้าวใช่ครับผม
เราบังอยู่หลังต้นกล้วยนี่
ใช่ครับ
ไม่อยู่ไร
อันนี้คือเรามาแอบนะครับแอบเปิดโปงเขานะ
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
เขาไม่เห็นครับ
เรามาแอบเปิดโปงเขานะ
เรามาบอก FC มาช่วยเกิน FC ไปช่วยติดตามเขา
อ๋อ
ช่วยติดตามเขาช่อง
ครับเอาครับไก่มาครับ
มาพบ
ไก่มาแล้ว
ดู
นี่นะครับ
เริ่มวางแล้วเริ่มวางแล้วเริ่มวางแล้ว
นี่นะครับเขาบอกว่าเป็นสูตรของเขานะผมบอกว่าดูวิธีการทำหรือยัง
เรามาดูนะครับปี๊บเขา
ไม่ดูสูตรเรากะสูตรเรา
แน่
นั่น
ดู
ขนาดไฟร้อนขนาดนี้มันยังเอามือ
ผมบอกว่าดู
เอา
ครับ
ไปดูสูตรมายังครับครับไม่ดูครับไม่ดูสูตรเราดู
แหม่ ไอ้รัฐก็จะจับนะกลัวมันล้มนะเปลวไฟก็ตั้งขึ้นนะมันก็เอามือเข้าไป
ครับผม
<laughs> มันก็ร้อนเนี่ยมันก็แสดง ก็ร้อนดีกับไฟ
ครับผมเอาละครับตอนนี้นะครับเราอันนี้เรามาเปิดโปงความลับนะเห็นไหมครับสุดท้ายเขาไม่ได้ทำกัน4 คนครับให้แม่บ้านมาช่วยแล้วครับเห็นไหมครับ
ไอ้แม่เจ้าชิดมาช่วยแล้ว
ใช่ครับเริ่มให้แม่บ้านมาช่วยแล้วเอาแล้วครับ
แต่นี่เขาไม่บอก
ครับผม
เขาไม่รู้เพราะคลิปจังหวะนั้นเขาคงตัดออก
ใช่ครับใช่เขาน่าจะตัดออกนะครับผม
เขาน่าจะตัดออก
เขาน่าจะตัดตอนที่ว่าเขาทำกันแค่4 คนแต่จริงๆแล้วคือแอบให้แม่บ้านมาช่วยทำนะครับ
เอาละเอาละ
นะครับเริ่มควบ
เขาบอกว่า
แล้วดูนะครับ ปิ๊บเขามีฝาปิดด้วยนะครับดู นะครับ ขนาดปิ๊บยังมีฝาปิดนะครับ
แต่ว่าไม่นะพี่เอกผมว่าดูยังไงก็ไม่นะ
ผมว่าไม่ได้กินนะผมว่ามันคว่ำก่อนครับ
มันไม่ได้กิน
ไม่ครับ
ผมว่านะ
ไม่
ไม่ไหม้
ไม่เพราะเปลวไฟมันไม่มีอะไรดักเลยเพราะเขาจะเอาไฟจากด้านข้างไงจริงๆไก่อบอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้ไฟเข้าข้างล่างเลยฮะ
อันนี้ไฟมาจากข้างล่างมันก็ไหม้ดิ
ด้านล่างไหม้หมดเลยครับ จริงๆมันต้องมาข้างๆครับ
ใช่ ไฟ
ไม่มาทำไมด้านล่าง
แล้วเราดูตามคลิปคือเขาไฟมันมาจะมาข้างๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับผมใช่
เอาอันนี้มันเอาไฟจากข้างล่าง
นะครับเขาบอกว่าเขาใช้สูตรของเขาครับ
อ๋อสูตรของเขานะครับ
ผมถามว่าไปดูการทำยัง
ครับ
ไอ
ไม่
เขาบอกว่าไงฮะ
สูตรเรา
อ๋อสูตรเขาอ๋อ
ก็ชอบ
ใช่
ก็
สูตรพิเศษให้ต่างหาก
ไม่ก็ชอบเพราะปี๊บเนี่ยพี่เอกเขาขายอ่ะ5
ครับผม
บาท 10 บาท
เอ๊ะ อันนี้เขาขายเท่าไหร่นะ
มันลงทุนไปซื้อขนมปี๊บ350แล้วเอาขนมทิ้งอ่ะ
เอาขนมทิ้งเพื่อเอาปี๊บ
เพื่อเอาปี๊บอ่ะคิด
นี่เริ่มไหม้แล้วฮะ
โคตรเมาอ่ะ
ก็ปี๊บเนี่ยเขาขายมือสองปี๊บน้ำมันอะไรเขาใช้ปี๊บน้ำมัน
อ่า 5 บาท 10 บาทใช่ไหม
อันนี้ไปซื้อปี๊บขนมที่มันปีกระจกอีกต่างหาก
ครับผม <laughs> มีฝาปิดด้วยนะ
แล้วก็ ครับแล้วเอาขนมทิ้ง
เพื่อที่จะ มาทำไก่อบปี๊บ
ไก่อบฟาง พี่เอกก็แนะนำก็ดีแล้วพวกมึงทำไมไม่ซื้อหน้าแมคโครน่ะไฟสตาร์น่ะเขาก็ขาย อบเรียบร้อย ก็ไม่งั้นมันก็ไม่เป็นคอนเทนต์
นี่ซื้อมา100นะฮะขนมด้านในเราก็
ไม่งั้นมันไม่เป็นคอนเทนต์ไอ้ความหวังดีของพี่เอกก็บอกเนาะ
ครับผม
ก็บอกว่า พวกมึงจะไปแมคโครใช่ไหม ก็ไฟสตาร์เนี่ยเขาขายอยู่หน้าแมคโคร อะไรนะที่เราไปซื้อของนะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไก่ย่างห้าดาว
ไม่ลูกอันที่อะไรจ้ออะไรนะหอยไก่จ้อ
ไก่จ้อย
ไก่จ้อก็มี350นี่ได้ไก่2 ตัวไก่จ้ออีก4 ไม้นะพี่
แต่เขาไม่เอาครับ
ไม่เอา
เขาไปซื้อปิ๊บ ซื้อขนมปิ๊บ 300นะ
ซื้อขนมในปี 300
ซื้อไก่ต่างหากนะครับผม
ซื้อไก่ต่างหาก
แล้วก็เอาขนมทิ้ง
ปี๊บเนี่ยเขาใช้ปี๊บน้ำมันพี่เอก
เริ่มสุกเริ่ม
ครับผม
แต่นี่มันไปซื้อปี๊บขนม
ไหม้
<laughs> ซึ่งเวลาเขาขายขนมเขาจะได้รู้ว่าเป็นขนมขาไก่
ครับผม
ขนม ABC มันก็จะเห็น
ใช่ครับ ครับ
อันนี้แทนที่มันจะไปซื้อปี๊บน้ำมัน
ครับ
มันไปซื้อปี๊บขนม ขนมแล้วมันก็ไปทิ้งที่ไหนไม่รู้เพื่ออยากได้ปี๊บเนี่ย เอาแอบเขาไม่
แล้วก็แอบมาส่องเขานะ
ถ้าทุกคนอยากรู้ความจริงนะครับว่ามันเป็นยังไงทุกคนไปติดตามในช่อง P.K.R.P นะครับ
เอามันเห็นเราแล้วนี่พี่เอกมันเห็นเราแล้วนี่ พอมันเห็นเราแล้วน้ำหูน้ำตาไหล เดี๋ยวรอลุ้น ตรงเนี้ยตรงตะโพกมันจะไหม้ก่อนพี่เอกดู
ผมว่าปีก
อีกไหม้ก่อน
ไม่ก่อนชาวบ้านนะ
ปอดเอาไฟเองอย่างนั้น เขาเอาไฟออกจากตรงข้าง ก็
มันอยู่บนไฟมันก็ต้องไหม้ดิวะ
ก็นั่น
เอาครับ
นี่
เอาครับคราวนี้ตอนนี้นะครับตอนนี้เกิดการขัดแย้งภายในช่องแล้วนะผมสี่คนเริ่มนี่แล้วครับเริ่มขัดแย้งแล้วผมเหลือแค่สองคนนะผม
ไปแล้วไม่มีใครใกล้อยู่ ไม่มีใครใกล้อยู่ สูตรไอ้เข็มนี่ดีนะไอ้เข็มนี่มันมีสูตรเด็ดนะมันรู้สูตรนะมันบอกไม่ไหม้
ครับ ครับผม
มันจะ
ไม่ไหม้เลยนะ
มันบอกไม่ไหม้ แต่เขาเอาไฟจากด้านข้างไม่ใช่เหรอนี่คือมันต่อไฟต่อตรงเลยพี่
คือปกติคือเขาให้ <laughs> อันนี้สายตรงครับไม่มีสวิตช์นะ
อันนี้มันต่อตรงเลย เออ
ไม่มีสวิตช์ครับ
อันนี้ต่อตรงเลย
ถ้าเกิดเป็นไฟบ้านก็คือถ้าช็อตก็คือช็อตทั้งบ้าน
ช็อตเลยอ่ะ ไม่อยาก
เอาครับเริ่มดังครับ
แม่บ้านก็เริ่มไม่แม่บ้านเริ่มไม่ไว้ใจ
เริ่มดัง เห็นไหมครับบอกแล้วครับผมอันนี้เรามาเปิดโปงนะครับจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำกันเองนะครับ
เออไปเขาเถอะไปเขาเถอะเขาทำ
เขาให้แม่บ้าน
ไม่
มาช่วยทำนะครับ
เขาทำเอง
หนึ่งเคยกระจกร้าวแล้วครับ เอาครับกระจกปิ๊บเขาร้าวแล้ว
เขาทำคอนเทนต์
<laughs>
เราไป
เขาทำคอนเทนต์ครับส่วนเราก็มาเปิดโปงคอนเทนต์
เราไปถามเขาดีกว่าไม่เขาไม่รู้
นี่พี่พงษ์เทเหรออันนี้มันแก้วผมใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เท
แน่นอน พวกเขาก็ยังมีความมั่นใจ
เขายังมั่นใจนะครับเขามั่นใจว่าไก่เขาได้กินแน่ๆนะครับส่วนเรานี่หลังจากที่ไปแอบดูเข้ามาตั้งแต่เมื่อกี้ผมว่าไม่น่าได้กินแน่
ก็รอดู
ครับ
แล้วกัน
มาม่าไม่ต้มไง นี่ครับ ถ้าไก่ไม่
อันนี้เสบียงสำรอง
รอดก็นี่
อ๋อคือซื้อสำรองเลย
อันนี้ผมว่าอันนี้ชัวร์
อ๋อก็คือประมาณว่าถ้าไก่ไม่ได้กินก็คือมาม่าต่อเลยฮะ
เนี่ยหม้อนี้ก็จริงๆนะไม่ใช่อบหม้อ ที่จริงมันจะต้มส้มแหละหม้อนี้ซื้อไก่มาหนึ่งตัวแต่ว่ามันใหญ่เกินไป
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ามันจะเป็นยังไง
คลิปนี้ต้องเกิด
ครับต้องเกิดโอเค
ครับผม
เราไปติดตามช่องเขาแล้วกันเราอุบไว้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
ครับผม
เราไปติดตามช่องเขา
ไม่มีอะไรให้ติดตามแล้วครับเปิดไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
บอกไปหมดเลยเนาะ
เอาถ้าไม่เหลือชิ้นดี
โอเค เดี๋ยวมีเราติดตามว่ามันจะสุกไม่สุก ไฮไลท์มันอยู่ตอนสุก
ไปติดตาม ที่ช่องครับ
โอเคโอเค
จะรอดไหม
โอเคแค่นี้ก่อน